โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับพามาดูปลากัดนะครับ ผม ว่าบ้านผมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็อันนี้คือ แค่ส่วนหนึ่งนะครับ มันยังอยู่ในบ่อก็มีนะครับ อันนี้จะเป็น ที่ผมคัดขึ้นมาฟอร์มคัดมาขายนะครับ ก็มีนิดๆหน่อยๆนะตอนนี้นะครับ ไม่มากนะครับ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นงาน จะมีงานป่านะครับ ป่าพัฒนาผมมีอยู่3ตัว แล้วก็ดำ ละอองดาวนะครับปลาละอองดาวแม็กสตาร์นะครับ ก็จะมีเชื้อ สายกัดนะครับ 25% นะครับ ก็มีนะครับ ปลามันเริ่มนอนกันแล้วนะพวกแบ็กสตาร์ โอเค แล้วก็จะเป็นชั้นนี้เนี่ยจะเป็น ลูกทุ่งนะครับ เป็นลูกทุ่งนะครับ ลูกช้อนทั้งหมดนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับ ชิบก็จะเป็นลูกช้อนนะครับ พวกนี้เนี่ยผมขายตัวละ25 บาทนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อันนี้เป็นพวกอีสานนะครับ อีสานหน้างู อีสานสายกันนะครับ เป็นลูกช้อนนะครับ ก็มีประมาณ20ตัวได้นะครับ ผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นละอองดาวนะครับ เปิดให้ดูสักหน่อยไม่รู้หลับกันหมดยัง แล้วก็จะมีมาถึงนี่เลยนะครับ สุดมานี่นะครับ พวกละอองดาว นะครับ ทั้งหมดยกเว้น2ตัว2ตัวไหนวะ2ตัวนี้เป็นคอก เรดกาแล็กซี่มุกทองนะครับ เป็นปลาเด็กนะครับ ผมคัดขึ้นมาฟอร์มนะครับ มุกค่อนข้างสวยเลยนะครับ มุกกระจายนะครับ มันมองอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ โอ้ยปลามันหลับหมดแล้วเนี่ย ต้อง นี่เห็นกันด้วยเนี่ย อยากให้ดูตอนมันแผ่ ให้ดูมุกทองนะครับเรดกาแล็กซี่นะครับ สวยมาก แล้วก็ปลาผมกลางคืนแล้วมันชอบเป็นอย่างเงี้ย มันชอบ ไม่สนใจกันอะมันเป็นอะไรกันวะ งงเลย อันนี้ก็จะเป็นงานดำมุกทองนะตัวเมีย สวยๆเลยนะครับ ถูกๆนะครับ500นะครับ ตัวนี้ ตัวกลางนี่300นะครับ มุกกระจุย นะครับ ตัวนี้200 บาทนะครับ อันนี้50 บาท แล้วก็จะเป็นพวกนี้นะครับ พวกละอองดาวที่ผม ถ่ายขายนะครับ ไม่เห็นสนใจกันเลยวะ มันเป็นอะไรกันมันง่วงนอนกันไวแท้ ก็จะอยู่ที่ 700-800 นะครับ500นะครับก็มีนะครับคู่นี้ สวยนะครับ ตัวผู้เครื่องใหญ่มากนะครับ ตัวเมียสวย ตัวนี้ตัวผู้สวยอยู่ ตัวเมียเป็นอะไรนี่คือหลับไว้แต่ แล้วก็มี ชุดบนนะครับ ชุดบนเนี่ยมันจะมีสายป่าเนี่ยจะมีหลากหลายนะครับ ตัวแรกนะเป็นเชื้อหม้อนะครับหม้อ25นะครับ ไม่ดูนะครับไออันสองนี่เป็นบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์เชื้อจีนนะครับ เป็นสายประกวดนะครับเครื่องใหญ่อลังการ อันนี้เป็นเชื้อหม้อนะครับ มันตื่นไฟนะผมว่ามันตื่นไฟ อันนี้ก็จะเป็นอีสานนะครับ อีสานสายกัดนะครับเป็นอีสานลูกช้อนข้างล่างนะครับผมเอามาพัฒนานะครับเข้ากับกีตาร์นะครับ2ชุดนะครับก็จะได้เป็นกีตาร์เชื้อ75นะครับ แต่ว่ามันก็จะได้ ความเป็นกีตาร์ยังไม่เยอะนะผมว่า มันยังดูเป็นอีสานหน้างูอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันจะพองไหม เปิดถูกคู่ไหมเนาะนี่ ให้มัน ไอ้พองกับบุรีรัมย์นี่แหละ บุรีรัมย์นี่ของจริง เครื่องโคตรใหญ่อะ คือดูอีสานตัวนี้เครื่องน้อยไปเลยอะจริงๆตัวนี้มันเครื่องใหญ่นะ ชายน้ำสวยนะครับชายน้ำยาวนะครับ เหลือตัวเดียวนะครับตัวนี้ โอเคนะครับหอมปากหอมคอ แล้วก็จะเป็นงานกีตาร์นะครับ กีตาร์ลูกช้อนนะครับซื้อมาเพาะนะครับ ค่อนข้างตื่นไฟ นะครับโอเคเราผ่านแล้วกันนะครับ มันตื่นไฟนะครับพวกกีตาร์พวกนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นสายกัดนะครับเป็นเชื้อ25นะครับที่ นำเข้ามาเพาะนะครับ ก็อันนี้เนี่ยคอกนี้เนี่ยเหลือ2ตัวแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงเลยนะครับสายกัดนะครับ เป็นลูกเชื้อนะครับเชื้อ25นะครับแต่แตกต่างกันกับของผมนะของผมนี่เชื้อ25แต่ว่าเชื้อแรงนะครับ ตัวนี้ม่วงกั่งเลยนะ สียังแบบเข้มๆม่วงๆเลยอะ โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นละอองดาวนะครับเป็นชุดเดียวกันกับพวกนี้แหละแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมไปเจอมาเมื่อวานนะเมื่อคืนนี่เมื่อวาน สวยมากนะครับเนี่ยถ่ายอย่างเงี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับมันต้องซูมใกล้ๆนะครับละอองแบบยิบๆเลยนะครับสวยมาก แล้วก็จะเป็นงาน เชื้อ25นะครับ อีกตัวหนึ่งแต่คนละข้อกันนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นดูเหมือนหม้ออยู่นะครับ เชื้อแรงนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้คอกอะไร อ๋อนี่เป็นลูกช้อนที่ผมคัดไว้นะครับ ก็คือคัดจากข้างล่างนะครับ เวลาเราเจอตัวสวยเนี่ยผมจะคัดขึ้นเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องครบนะครับหางโพ เก็บไว้ประกวดนะครับ เผื่อเวลามีประกวดนะครับ สวย มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับปลาก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลูกช้อนข้างล่างเหมือนกันนะครับ อันนี้เอามาทำเป็นสายกัดนะครับ พวกนี้ ก็จะเป็น นิดๆหน่อยๆนะครับหลงมา โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ